สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับการเจาะลึกประเด็นฟุตบอล วันนี้เรามีบทวิเคราะห์สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เป็นเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ค่ะ คู่ระหว่างยูเวนตุสกับวีดาดคาซาบลังกา
สวัสดีครับ คู่นี้น่าสนใจมากนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม คือสถานการณ์ตอนนี้มันบีบให้ทั้งคู่ต้องเน้นเป็นพิเศษเลยยูเวนตุสนี่นัดแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ มีแต้มเดียว ส่วนวีดาดเอ่อแพ้มา ศูนย์สอง ยังไม่มีคะแนนเลยครับ
ใช่ค่ะ เกมนี้สำคัญมากจริง ๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาลองดูกันค่ะว่าบทวิเคราะห์นี้มองฟอร์ม สอง ทีมนี้ยังไง มีตรงไหนน่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วทำไมเขาถึงทายผลออกมาแบบนั้นนะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งยูเวนตุสกันก่อนเลยค่ะ นัดแรกในรายการนี้ก็อย่างที่ว่าเสมออัลฮิลาล ศูนย์ศูนย์ ได้มา หนึ่ง แต้ม
ครับผม
แต้มเดียว
อืม
แต่ถ้าดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดก่อนที่จะเริ่มแข่งรายการนี้นี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียวเอง
ใช่ครับ ถือว่าฟอร์มดีเลยล่ะ เตรียมทีมมาค่อนข้างดี แล้วจุดที่บทวิเคราะห์เขาเน้นๆเลยนะ คือเรื่องเกมรับของยูเวนตุสที่ค่อนข้างเหนียวแน่น ผลเสมอศูนย์ศูนย์นัดแรกก็อาจจะพอยืนยันตรงนี้ได้นิดหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะ บทวิเคราะห์ก็บอกว่าเกมรุกก็มีประสิทธิภาพเหมือนกัน มีตัวความหวังอย่างดูซานโวลาโฮวิช และก็เฟเดริโกเคซ่าด้วย
แต่เดี๋ยวนะคะ คือแหล่งข้อมูลบอกรับเหนียวแน่น แต่ผลมันศูนย์ศูนย์ มันก็แปลว่ารุกก็เจาะอัลฮิลาลไม่เข้าเหมือนกันหรือเปล่าคะ บทวิเคราะห์เขามีอธิบายตรงนี้ไหมคะว่าให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือบทวิเคราะห์มองว่าถึงแม้จะเจาะไม่ได้ในนัดแรกเนี่ย แต่ศักยภาพโดยรวมของแนวรุกยูเว่ก็ยังถูกมองว่าสูงกว่าคู่แข่งในนัดนี้อยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พอไปเทียบกับฟอร์มของวีแดกซึ่งเรากำลังจะคุยกันต่อนี่แหละครับ
โอ้โอเคค่ะ งั้นเราไปดูทางวีเดตคาซาบลังกากันต่อเลย นัดแรกแพ้ฟลาเมงโกมา ศูนย์สอง ยังไม่มีแต้มเลย สถานการณ์นี่กดดันน่าดู
ใช่ครับ แล้วที่น่ากังวลกว่าผลนัดแรกอีกนะ คือฟอร์มก่อนหน้านี้เลย ข้อมูลบอกว่า ห้า นัดหลังสุดก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์วีแดดชนะแค่ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แต่แพ้ไปถึง สาม นัดเลยนะครับ
โห
แถมยังมีข้อมูลเสริมอีกว่า ฟอร์มในลีกตัวเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับ ปัจจัยพวกนี้มันกระทบความมั่นใจทีมเต็มๆเลยครับ
โห ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม จาก ห้า นัดล่าสุดก่อนแข่ง นี่น่าเป็นห่วงจริง ๆ นะคะ เหมือนกับว่าแบบว่าเครื่องยังไม่ร้อนเลยก่อนมาทัวร์นาเมนต์ใหญ่
ถูกต้องเลยครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือจุดต่างสำคัญเลย เมื่อเทียบกับยูเวนตุสที่เตรียมทีมมาดีกว่าทำให้ภาพรวมเนี่ยยูเวนตุสก็เลยดูเหนือกว่า ทั้งคุณภาพผู้เล่น ประสบการณ์ในเวทีใหญ่ ๆ แล้วก็โมเมนตัมของทีมตอนนี้ด้วยครับ
แล้วเรื่องแรงจูงใจล่ะคะ ทั้งสองทีมก็ต้องการแต้มเหมือนกันเลยนี่นายูเว่ก็อยากได้ สาม แต้มเพื่อเข้ารอบ วีแดดก็ต้องมีแต้มเพื่อพลิกสถานการณ์ อันนี้บทวิเคราะห์ว่าไงคะ
คือบทวิเคราะห์มองว่าแรงจูงใจเนี่ยมีทั้งคู่แน่นอนครับ ไม่มีใครอยากตกรอบหรอก แต่พอเอามาบวกกับศักยภาพทีม แล้วก็ฟอร์มปัจจุบันแล้วเนี่ยยูเวนตุสดูจะอยู่ในสถานะที่ดีกว่า ที่จะทำได้ตามเป้า คือคว้า สาม แต้มไป แหล่งข้อมูลก็เลยเทน้ำหนักไปทางยูเวนตุสมากกว่าครับ ว่าน่าจะทำสำเร็จ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย บทวิเคราะห์เขาฟันธงว่ายูเวนตุสน่าจะเป็นฝ่ายชนะวีแดดคาซาบลังกาไปได้
ใช่ครับ แล้วก็มีการคาดการณ์สกอร์ไว้ด้วยนะ
อ่าจริงเหรอคะ เท่าไหร่คะ
เขาคาดว่ายูเวนตุสชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนมุมมองว่าเกมรุกยูเว่น่าจะกลับมาทำงานได้ในนัดนี้ แล้วก็สอดคล้องกับปัญหาเรื่องฟอร์มของวีแดดที่น่าจะส่งผลกับเกมรับของพวกเขาด้วย
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปจากที่เราคุยกัน บทวิเคราะห์ชี้เป้าไปที่ยูเวนตุสเลยว่าจะชนะ สองศูนย์ ด้วยเหตุผลเรื่องฟอร์มที่ดูดีกว่า แล้วก็คุณภาพทีมโดยรวมที่เหนือกว่านั่นเองนะคะ
ครับ ก็เป็นข้อสรุปตามข้อมูลที่ได้มานะครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเกมฟุตบอลจริง ๆ เนี่ย อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ มันมีปัจจัยอะไรบ้างไหม ที่บทวิเคราะห์อาจจะวัดผลได้ยาก แต่ส่งผลให้เกมมันพลิกไปจากที่คาดการณ์กันไว้ได้
อืม นั่นสิคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อาจจะเป็นเรื่องความกดดันมหาศาลในเกมที่แบบว่าแพ้ไม่ได้จริง ๆ ของ วีแดด หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันในสนามจังหวะสำคัญสำคัญที่มันเปลี่ยนโมเมนตัมเกมไปเลยก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ